สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พบกับเปิ้ลอีกแล้วค่ะ ช่อง Madame Fondu ค่ะ มื้อนี้มาใน EP เหลาทะเลนะคะ แซลมอน กุ้งสด แล้วก็หมี่ลวกสลัดค่ะ มันอยากในฮอร์โมน ปจด. นะคะ หน้าก็เลยสิวขึ้นเต็มเลย ฮอร์โมนเปลี่ยน มาค่ะ อยากกินค่ะ แซ่บๆ ผู้ใดเป็นคือเปิ้ลบ้าง เวลาเป็น สิเป็น ปจด. นี่ อยากกินของประมาณจั่งซี้ มาค่ะพี่น้อง เหลาทะเล กุ้งสดๆ อร่อยค่ะ สุดยอด เบิ่งกุ้ง น้ำเหลา Madame Fondu แซ่บหลายเด้อค่ะ กุ้งสด ยอด ยอดค่ะพี่น้อง เอามา ขนมจีนไม่มี หมี่ขาวแทนกับฟินค่ะ เสียดายหันมีกระถินโรย โอ้ แซ่บคัก คือว่าจั่งซั้นเนาะ ฟ้ามืดมา ฝนสิตก ฟ้าวกินก่อน ลมเย็นห่วยๆ แล้วต่อ กุ้งตบไง เสียงฟ้าฮ้อง แซ่บ รสชาติสามรสนะคะ เปรี้ยว หวาน เค็ม สามรสเลย เนาะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องปะ ฝนสิฮำ แซ่บ แซ่บ คือว่าจั่งซั้น โอ้ย ตาย ฝนคือสิลงเม็ดนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย รำคาญแมงวันคักค่ะ หลายคักกะยังว่า ห่ามันนี่ เบิ่งแน่ โตบักใหญ่พร้อม โอ้ย ต่อเบิ่งเนาะ ห่ามึง โอ้ย คลิปนี้ไปแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งเอา หึ่ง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 อยู่ค่ะ รำคาญ เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ